โอ้ อาหารจะหมดก็มีมาอีกแล้วสองสาวของเรานะคะ ต้นกล้วยเหลือประมาณสี่ต้นนะคะแม่แม่พอดีพี่ชายก็ได้ขนมาในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เรามีต้นกล้วยมาอีกแล้วนะคะหนึ่งรถกระบะนะคะ เป็นพี่ชายของน้องไพนะคะ ได้ตัดมาให้นะคะ ระยะทางไปกลับประมาณหกสิบกิโลนะคะ ไปกลับหกสิบกิโลนะคะ รู้ว่าหลวงพี่เราบวชนะคะ ไม่มีใครตัดมาให้ ก็เลยได้ขับรถตัดมาให้พร้อมด้วยนะคะแม่มาส่งถึงบ้านเลยนะคะก็ต้องขอบคุณพี่ชายมากๆเลยนะคะ ที่ได้ตัดต้นกล้วยมาส่งสองสาวดูนะคะสองสาวของเราหิวหรือยังบัวตอง อืมมองหันหน้าไปมองรถกล้วยเราใหญ่เลยนะคะ ไม่อดนะคะแม่แม่สองสาวคงบอกว่าถึง หลวงพี่ไม่อยู่ยังไงสองสาวของเราก็ไม่อดนะคะแม่แม่ นี่นะคะ เต็มรถเลยนะคะ อืมนะคะ พี่ชายของน้องไผ่เองก็เป็นห่วงนะคะ เพราะว่าน้องไผ่เองก็ขับรถไม่เป็นนะคะ กลัวไม่มีหญ้าให้กับน้องช้างของเราได้กินได้ทาน ก็เลยได้มาส่งนะคะ ทำงานก็เสียสละเวลานะคะ ได้เอาต้นกล้วยใบกล้วยมาส่งถึงบ้าน นะคะ ก็เป็นคุณลุงมาด้วยนะคะ อืมนะ มากันสามคนนะคะแม่แม่โอ้ได้อ้อยมาฝากด้วย <laughs> อ้อยไว้ปลูกนะคะ อ้อยคั้นน้ำนะคะแม่แม่ บอกว่าเผื่อจะปลูกนะคะ นะคะ พอดีต้นกล้วยของเรากำลังจะหมดพอดีนะคะ ก็ได้มาอีกหนึ่งรถกระบะ ก็จะได้ทานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะแม่แม่เราจะให้ทานใบก่อน ต้นหรือว่าเราจะให้ทานทีหลังนะคะ นี่นะคะ น้องชายพี่ทีมก็มาด้วยน้องทีนะคะ น้องทีกลัวช้างนะคะ <laughs> น้องไม่ค่อยได้มาสัมผัสมาค่ะ นี่นะคะ น้องยังไม่ค่อยได้มาสัมผัสน้องช้างเหมือนพี่ทีมนะคะ พี่ทีมมาอยู่นานแล้วนะคะ ก็เลยไม่กลัวแล้ว อืมนะคะ นี่แต่ต้นพอดีพอดีคำเลยนะคะแม่ต้นสวยนะคะ อืม ดีใจนะคะแม่แม่ยามเราลำบาก ยามเราไม่มีใคร ก็มีพี่ชายนะคะแม่แม่ กลัวบอกว่าน้องไพขับรถไม่เป็นแล้วจะไปตัดต้นกล้วยยังไง นะคะ อืม อืม ใครๆก็อยากป้อนนะคะ ขนมาให้ด้วยก็อยากป้อนด้วยนะคะ <laughs> โอ้ยวันนี้คำหมื่นบัวตองอาหารเพียบเลยนะคะ อืม มองไปหาที่รถนะคะแม่แม่ มองไปหาแต่รถอาหารรถผลไม้เลย <laughs> มีอ้อยนะคะ มีอ้อยผสมต้นกล้วยมาด้วย อ้อยคั้นน้ำ อืมนะคะ อืมนะคะ
เยอรมัน
อืมนะคะ
ฮะ
ขนมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะแม่พูนรถกระบะเลยนะคะ แม้แต่น้องไพเองไปตัดกับ หลวงพี่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเราแบกไม่ไหวนะคะ แต่นี่ท่านมาสามคนนะคะ พี่ชายแล้วก็คุณลุงมาสองท่านนะคะ มาช่วยกัน อืม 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 โอ้ได้อ้อยสดๆ อ้อยเขาเพิ่งปลูกหรือเปล่า บอกว่าเอามาให้เราปลูกด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ขุดแค่ลำมาตัดแค่ลำมานะให้แม่ถอนรากถอนโคนมาด้วยนะคะ อืม อืม เอามาส่งถึงที่ก็อยากป้อนสองสาวนะคะแม่สองสาวคงบอกมาบ่อยๆนะคะ จะได้อิ่มนะคะ ดูนะคะ โยกมองหาแต่รถ ต้นกล้วยนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยน้ำว้านะคะแม่แม่กล้วยน้ำว้าน้องช้างของเราจะทานแบบหมดเลยไม่ให้เหลือนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ถ้าเป็นกล้วยต้นกล้วยส้มบ้านเราเรียกกล้วยส้มนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านแม่แม่จะเรียกต้นกล้วยอะไรนะคะ จะไม่ค่อยทาน แต่ว่าถ้าต้นกล้วยน้ำว้านี่คือสองสาวของเราทานเปลือกก็หมดนะคะ กินเรียบนะคะ วัวตองดีใจใหญ่นะคะแม่แม่ดูโอ้ อาหารจะหมดก็มีมาอีกแล้วสองสาวของเรานะคะ ต้นกล้วยเหลือประมาณสี่ต้นนะคะแม่แม่พอดีพี่ชายก็ได้ขนมาในวันนี้นะคะ ดูน้องทีมก็ช่วยคุณพ่อเขาด้วยนะคะ อืม นี่นะคะ โอ้ ได้ใบกล้วยเขียวชอุ่มเลย โอ้วันนี้ท้อง ป่องแน่ๆเลยนะคะแม่แม่ดูนะคะ ขอขอขออีกแล้วนะบัวตอง อืมบัวตองไม่เห็นจ้าเลย อุตส่าห์มีต้นกล้วยมีอ้อยมาส่งถึงที่ขอกินอย่างเดียวนะคะ จนลืมสวัสดีนะคะแม่แม่ ดูดูท่ากินใบกล้วยของบัวตองนะคะ อร่อยไม่อร่อยเสียงรูดใบกล้วยเออ อืม อืมนะคะ ตอนมื้อเช้านะคะ พี่ชายน้องไพโทรมาบอกว่าน้องไพเอากล้วยป่าไหมครั้งแรกน้องไพก็งงนะคะแม่แม่กล้วยป่าเป็นยังไงนะคะ อันที่จริงแล้วไม่ใช่กล้วยป่านะคะ กล้วยน้ำว้า แต่ว่าปลูกอยู่ที่ในป่านะคะแม่แม่แล้วทีนี้เขาบอกว่ากล้วยป่านะคะ ไพก็งงนะคะแม่แม่ว่ากล้วยป่าเป็นยังไงเนาะต้นกล้วยป่า น้องไพบอกว่าเป็นใบเล็ก ๆ หรือเปล่าพี่ชายของน้องไพก็บอกว่าไม่รู้เขาบอกว่ากล้วยป่า พอไปถึงแล้วนะคะแม่ต้นกล้วยน้ำว้าเรานี่เองนะคะ แค่เขาปลูกที่ในป่าเขาก็เลยเรียกกล้วยป่านะคะแม่ งงนะคะโอ้ได้เยอะเลยนะคะแม่แม่ได้หลายมื้อนะคะ ตอนนี้เราก็มีอาหารต้นกล้วย อ้อย ต้นสับปะรด แต่ว่าต้นสับปะรดเราก็เหลือไม่มากนะคะ สับปะรดเราให้ทานเย็นนี้ก็หมดนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ นี่นะคะ ดูคุณลุงบอกว่าเอามาให้ถึงที่แล้วโอ้ป้อนป้อนป้อนโอ้ยสองสาวของเรา บัวตองเห็นเยอะแล้วต้องทานให้หมดห้ามเหยียบห้ามย่ำนะคะ เพราะว่ามาไกลนะ ต้นกล้วยมาไกลแล้วก็กว่าจะ ได้มาเหนื่อยนะคะแม่ๆเพราะว่าบางครั้งแต่ละป่าก็แบกไกล นะคะ อืม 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 รถคันเล็กๆนะคะแม่ๆขนได้เยอะกว่ารถกระบะของหลวงพี่เราอีกนะคะ เต็มแคมรถมาเลยนะคะ พูดคุยกันนะคะ ว่ากล้วยป่าเป็นยังไงนะคะ <laughs> น้องไผ่ก็บอกว่าต้นกล้วยป่า มันก็เหมือนกล้วยน้ำว้าเรานะคะแม่แค่ปลูกอยู่ป่านะคะ อืมนะคะ ดูดูเล่นแล้วเห็นเยอะ อืมนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศวันนี้นะคะแม่แม่สองสาวของเรา ทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆที่เข้ามารับมารับชมนะคะ คลิปขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ